หนุ่มนิรนามบุกเวทีประชาธิปัตย์เรียกร้องอภิสิทธิ์ปฏิรูปตัวเองก่อนปฏิรูปประเทศชูป้ายให้เคารพเสียงประชาชน ยิ่งลักษณ์เชื่อผู้บัญชาการเหล่าทัพยึดแนวทางแก้ปัญหาระยะยาวมากกว่าการปฏิวัติที่นานาชาติไม่ยอมรับผบ.ตร.จัดแผนรับมือชัตดาวน์กรุงเทพคุมเข้มบ้านนายกที่พักคณะรัฐมนตรีเผยตำรวจสากลชื่นชมการปฏิบัติหน้าที่ตำรวจไทยปปช.มีมติเอกฉันท์แจ้งข้อกล่าวหา308สสและสวแก้รัฐธรรมนูญที่มาสมาชิกวุฒิสภาไม่ชอบนายกรอดหวุดหวิด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวค่ำค่ะ ประจำวันอังคารที่ 7 มกราคม 2557 ดิฉันอาริรัตน์สุขรุ่งเรืองและคุณอดินันท์เหมือนยังรับหน้าที่ในวันนี้ค่ะ
ครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่มีความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่น่าสนใจหลายเรื่องทั้งในส่วนกลางแล้วก็ส่วนภูมิภาคนะครับเราจะไปเริ่มต้นกันที่ความเคลื่อนไหวของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีครับวันนี้นายกรัฐมนตรีออกมาเผยนะฮะว่าเชื่อว่าการปฏิวัติไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกต้องและยืนยันว่าจะไม่ใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุมด้านผู้บัญชาการทหารบกก็ขอให้ทุกฝ่ายอย่าใช้ความรุนแรงเช่นกัน
ค่ะ
นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรรักษาการนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีที่สโมสรกองทัพบก ว่าในที่ประชุมครม.วันนี้ได้เน้นย้ำขอให้ทุกกระทรวงดูแลกระทรวงของตัวเองและประสานความร่วมมือกับหน่วยงานความมั่นคงเพื่อให้การบริหารราชการดำเนินไปได้ ส่วนกรณีที่กลุ่มกปปส.ประกาศปิดกรุงเทพในวันที่ 13 มกราคมนั้นได้เน้นย้ำหน่วยงานความมั่นคงดูแลความสงบเรียบร้อยให้กับประชาชนไม่ให้มีการใช้อาวุธและเน้นการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาติดขัดและจะพยายามให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุด ส่วนกระแสการปฏิวัติรัฐประหารนั้นอยากให้ประชาชนรับฟังด้วยความระมัดระวังเพราะว่าการปฏิวัติไม่ใช่การแก้ปัญหาควรจะใช้แนวทางสันติวิธีมากกว่าและเชื่อมั่นว่าผู้บัญชาการเหล่าทัพจะยึดถือการแก้ปัญหาระยะยาวมากกว่าการใช้มาตรการที่หลายประเทศไม่ยอมรับและขอให้ทุกคนน้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงขอให้ทุกคนรู้จักหน้าที่อยู่ร่วมกันอย่างสันติหยุดใช้ความรุนแรงและทะเลาะกันโดยรัฐบาลพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อให้ประเทศเกิดความสงบสุข
ทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวถึงกระแสข่าวที่ทหารนั้นเคลื่อนย้ายกำลังในช่วงนี้เพื่อทำการปฏิวัติว่าข่าวดังกล่าวนั้นเป็นข่าวลืออย่าไปเชื่อช่วงนี้ทหารเคลื่อนย้ายกำลังพลเป็นประจำทุกปีและนโยบายในปีนี้ของกองทัพบกเป็นการนำพากองทัพไปสู่ความทันสมัยในอนาคต ส่วนที่มีคนระแวงว่าทหารจะใช้การปฏิวัติเป็นทางออกสุดท้ายพลเอกประยุทธ์กล่าวว่าคนมักกลัวกันไปในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงและทุกเรื่องต้องมีสาเหตุต้องมีเงื่อนไข
ผู้บัญชาการทหารบกกล่าวด้วยนะครับว่าการปิดกรุงเทพของกปปส.นั้นหวังเพียงอย่างเดียวว่าจะไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นและใครก็ตามที่ทำให้เกิดความรุนแรงจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบไม่ว่าเป็นฝ่ายไหนก็ตามและในหลักการถ้าประชาชนตีกันมีการบาดเจ็บล้มตายเกิดการจราจลรัฐบาลต้องรับผิดชอบด้วย และอยากให้ทุกฝ่ายกลับมาร่วมกันแก้ปัญหาโดยทหารนั้นไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรงขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่และประชาชนก็ไม่ควรใช้ความรุนแรงด้วย
ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ประสานกับทหารในการรับมือการเดินขบวนของกลุ่มกปปส.วันที่ 13 มกราคมนี้นะคะในขณะที่กองร้อยควบคุมฝูงชนค่ะวันนี้ได้สาธิตถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในวันเกิดเหตุกันที่ปะทะกันที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่น พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวถึงการเตรียมความพร้อมของเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อรับมือกับการชุมนุมของกลุ่มกปปส.ที่เตรียมเคลื่อนไหวปิดกรุงเทพมหานครในวันที่ 13 มกราคมนี้ว่าตำรวจได้เตรียมแผนปฏิบัติงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารกว่า 20,000 นายในการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยโดยจะเน้นปฏิบัติตามหลักกฎหมายรวมถึงการรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญและสถานที่สำคัญต่างๆพร้อมทั้งเตรียมแผนเผชิญหน้าถ้าหากว่าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้น
ขณะเดียวกันที่กองบังคับการกองร้อยควบคุมฝูงชนได้มีการสาธิตอุปกรณ์ที่ใช้ในการควบคุมฝูงชนที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงเมื่อวันที่ 26 ธันวาคมเพื่อชี้แจงและทำความเข้าใจให้กับประชาชนทั่วไปได้รับทราบถึงอุปกรณ์ต่างๆโดยพันตำรวจเอกณัฐพลโกมินทรชาติผู้กำกับการควบคุมฝูงชนหนึ่งกล่าวว่าตำรวจแต่ละนายมีเพียงอุปกรณ์ป้องกันตัวที่ใช้ประจำกายเท่านั้นซึ่งแต่ละหมู่จะมีพลยิงแก๊สน้ำตาและพลยิงกระสุนยางชุดละ1นาย
ส่วนวิธีการใช้อุปกรณ์ทั้งหมดจะไม่มีการยิงใส่ตัวบุคคลซึ่งเป็นไปตามหลักสากล พร้อมกันนี้ยังชี้แจงว่าปืนยิงแก๊สน้ำตานั้นไม่สามารถใช้ใส่กระสุน M79 ได้เนื่องจากว่าเป็นคนละขนาดกัน ขณะที่สีผสมน้ำที่ใช้ในการฉีดใส่ผู้ชุมนุมนั้นก็เพื่อแยกแยะระหว่างผู้ชุมนุมกับผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องและเป็นเพียงสีผสมอาหารที่ไม่เป็นอันตราย
วันนี้นะครับคุณสุเทพเทือกสุบรรณได้เดินขบวนเชิญชวนร่วมม็อบชัตดาวน์กรุงเทพที่ย่านฝั่งธนบุรีครับแล้วก็มั่นใจว่าคนส่วนใหญ่นั้นเห็นด้วยกับการปฏิรูปขณะที่กลุ่มนปชท้าให้คุณสุเทพไปเดินขบวนที่ภาคเหนือและภาคอีสาน คุณสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปสครับนำมวลชนเดินขบวนเชิญชวนชาวฝั่งธนบุรีร่วมชุมนุมใหญ่ในวันที่ 13 มกราคมเพื่อขับไล่รัฐบาล โดยที่มีการเริ่มขบวนตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจากถนนราชดำเนินผ่านสนามหลวงข้ามสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า จากนั้นเมื่อเข้าสู่ถนนจรัญสนิทวงศ์และผ่านหน้าบ้านพักของนายบรรหารศิลปอาชาประธานที่ปรึกษา พรรคชาติไทยพัฒนานะครับผู้ร่วมชุมนุมบางส่วนได้นำสติกเกอร์ต้องปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งไปติดหน้าบ้านพักของนายบรรหาร และหลังจากที่พักรับประทานอาหารกลางวันที่เชิงสะพานสังฮีขบวนก็ได้เดินย้อนกลับไปที่เวทีราชดำเนินซึ่งนายสุเทพกล่าวว่ามั่นใจว่าประชาชนส่วนใหญ่ต้องการการปฏิรูปประเทศ
ส่วนความเคลื่อนไหวของกปปส.ภูมิภาคที่จังหวัดชุมพร นายสุพลจุลไสยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรได้เชิญผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมหารือกับการชุมนุมของกลุ่มกปปส.ส่วนกลาง โดยจะไปสมทบกับนายชุมพลจุลไสยอดีตสสจังหวัดชุมพรซึ่งรับผิดชอบเวทีที่แยกราชประสงค์คาดว่าจะมีชาวชุมพรนับหมื่นคนเดินทางไปร่วมโดยทุกคนยืนยันว่าการต่อสู้ของกปปส.นั้นถ้าไม่ชนะจะไม่กลับชุมพร ส่วนการที่นายจารุพงษ์เรืองสุวรรณรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยประกาศว่าจะเอาผิดกับผู้นำท้องถิ่นที่เข้าร่วมชุมนุมกับกปปส.นั้นถือว่าไม่มีผลเพราะคำสั่งของนายจารุพงษ์นั้นเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบธรรม ส่วนที่จังหวัดราชบุรีกลุ่มรักบ้านโป่งและกลุ่มกปปส.บ้านโป่งร่วมเดินรณรงค์ไปรอบๆตลาดเทศบาลเมืองบ้านโป่งชักชวนประชาชนร่วมกันคัดค้านการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 2 กุมภาพันธ์นี้เพื่อให้เกิดการปฏิรูปก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง พร้อมกับชักชวนให้ร่วมเดินทางไปกรุงเทพเพื่อร่วมชัตดาวน์กรุงเทพในวันที่ 13 มกราคมนี้
ด้านการประชุมใหญ่กลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.ที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาจังหวัดนครราชสีมามีแกนนำจากทั่วประเทศเข้าร่วม โดยในช่วงบ่ายนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อกล่าวปราศัยว่าการที่นปช.ไม่ไปชุมนุมที่กรุงเทพตามคำท้าของนายสุเทพเพราะไม่ต้องการให้เกิดการเผชิญหน้าและขอท้าให้นายสุเทพกลับว่าให้มาเดินที่ภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือบ้างดูว่าใครจะมีพื้นที่เดินได้มากกว่ากันส่วนการเคลื่อนไหวของประชาชนทั่วประเทศที่รักชาติรักประชาธิปไตยจะเดินขบวนต่อต้านนายสุเทพในจังหวัดของตนเองพร้อมกันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกายกเว้นภาคใต้กรุงเทพและปริมณฑลเพื่อเลี่ยงการกระทบกระทั่งกัน
ปปช.มีมติ 7-2 เสียงนะคะในการแจ้งข้อกล่าวหากับสมาชิกรัฐสภาทั้ง 308 คนจาก 381 คนกรณีแก้ไขรัฐธรรมนูญประเด็นที่มาของสวนะคะส่วนวันพรุ่งนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็เตรียมนัดไต่สวนและวินิจฉัยอีก 2 คำร้องที่สำคัญ นายวิชามหาคุณและนายประสาทพงศิวาภัยกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.แถลงผลการประชุมเกี่ยวกับการแจ้งข้อกล่าวหากรณีที่มีผู้ร้องให้ถอดถอน 381 สสและสวที่ดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มาของสว โดยผู้ที่ปปช.จะแจ้งข้อกล่าวหานั้นแบ่งเป็น 2 กลุ่มคือกลุ่มที่เห็นชอบให้ผ่านวาระ 1 2 และ 3 จำนวน 293 คน และกลุ่มที่ 2 ที่เป็นกลุ่มที่เสนอร่างจำนวน 15 คนรวมทั้งสิ้น 308 คน ส่วนกลุ่มที่ไม่ได้อยู่ในข่ายแจ้งข้อกล่าวหานั้นมี 2 กลุ่มคือกลุ่มที่ลงมติแค่วาระ 3 จำนวน 65 คน โดยในกลุ่มนี้นั้นรวมนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีรวมอยู่ด้วย และกลุ่มที่ 2 เป็นผู้ที่ไม่ได้ลงมติในวาระ 3 อีก 8 คน ทำให้มีผู้ที่ไม่ถูกแจ้งข้อกล่าวหารวม 73 คน
ขณะที่วันพรุ่งนี้เวลา 10 นาฬิกาที่ประชุมคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะออกนั่งบัลลังก์ไต่สวนพยานคำร้องที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรส่งความเห็นของสสพรรคประชาธิปัตย์ให้วินิจฉัยว่าร่างพระราชบัญญัติกู้เงิน2 ล้านล้านบาทขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ จากนั้นในช่วงบ่ายศาลรัฐธรรมนูญยังนัดฟังคำวินิจฉัยกรณีที่นายวิรัต กัลยาศิริอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ขอให้ศาลวินิจฉัยว่านายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์อดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรและนายนิคมไวยรัชพานิชประธานวุฒิสภารวมทั้งสมาชิกรัฐสภา 383 คนที่ร่วมกันแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 190 โดยจำกัดอำนาจของรัฐสภาในการให้ความเห็นชอบการทำหนังสือสัญญาระหว่างประเทศเข้าข่ายขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 68 หรือไม่
ในวันเดียวกันนี้ค่ะนายภุชงค์ นุตราวงศ์เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งได้แถลงถึงรายละเอียดในการไม่ประกาศบุคคลเข้าลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสแบบบัญชีรายชื่อจำนวน 87 ราย หลังจากพบว่ามีคุณสมบัติไม่ครบถ้วน โดยแบ่งเป็นบุคคลที่ขาดคุณสมบัติเนื่องจากไม่ไปใช้สิทธิเลือกตั้งในปี 2554 จำนวน 60 คน เป็นสมาชิกพรรคการเมืองไม่ครบ 30 วันจำนวน 25 คน มีอายุไม่ถึง 25 ปี 1 คน และอยู่ระหว่างการถูกเพิกถอนสิทธิทางการเมือง 1 คน ซึ่งในจำนวนดังกล่าวนั้นเป็นผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทย 4 คน พรรคชาติพัฒนา 5 คน พรรคภูมิใจไทย 7 คน และพรรคชาติไทยพัฒนา 5 คน ทำให้มีบุคคลที่มีคุณสมบัติเข้ารับการเลือกตั้งเป็นสสแบบบัญชีรายชื่อครั้งนี้จำนวน 1,162 คน จากทั้งหมด 53 พรรคการเมือง
นายอภิสิทธิ์